นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หันหน้าไปทางพระสงฆ์นะครับแล้วก็กล่าวเจ้าหน้าที่จะกล่าวกล่าวกล่าวดังๆกล่าวนำนะครับเพราะว่าถ้างั้นจะไม่จะไม่จะจะไม่เป็นช่วง เอาเรียนเลยครับ
อิมังมะยังภันเต สะปะริวารัง กะฐินะจีวะระทุสสัง สังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กะฐินะจีวะระทุสสัง ปะฏิคคัณหาตุ ปะฏิคคะเหตวาจะ อิมินาทุเสนะ กะฐินัง อัฏฐะระตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ